สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเช็คสัมผัสกัน ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ อันนี้จะเป็นคุณภาพสีจอนะคะ สัญญาณซิมสัญญาณ ไวไฟ ขึ้นตูดชาร์จชาร์จเข้า หนึ่งจุดสองสี่ นะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มสั่นทำงาน ต่อไปเราจะมาเช็คสแกนนิ้วนะคะ สแกนนิ้วใช้งานได้ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเช็คสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าใช้งานได้นะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค หนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ แฟลชใช้งานได้ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คหนึ่งสองสามสี่ ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยินนะคะ
สั่งแบตไปเมื่อกี้แตกแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจันหนึ่งสามเจ็ด บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English, please press nine.
ลำโพงบนได้ยิน เซ็นเซอร์ทำงาน
ความประชาสัมพันธ์ กดสอง ยกเลิกข้อความที่ถูกคิดค่าบริการกดสาม
ลำโพงล่างใช้งานได้ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอ เปลี่ยนแบต สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ